หักคอรวมไทยสร้างชาติก็ต้องบอกว่าครับกระแสข่าวที่บอกว่านะครับมีการเขาเรียกว่าเพิ่มงานให้กับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเนี่ยก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ในแง่มุมต่างๆนะครับมีการวิเคราะห์ในสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ต่างๆก็ต้องรอดูนะครับว่าเอ๊ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับล่าสุดนี้นะครับก็มีการวิเคราะห์เอาไว้แบบนี้ครับหักคอรวมไทยสร้างชาติ เป็นเวลานะครับหลายวันแล้วนะครับที่พีรพันธ์สารีรัฐวิภาคยังเงียบกริบนะครับยังเงียบกริบอยู่เลยครับยังไม่ให้ความเห็นเรื่องที่ถูกนายกเศรษฐามอบหมายให้กำกับดูแลงานกระทรวงยุติธรรมแทนนายสมศักดิ์เทพสุทินแม้แต่คำเดียวที่คาดการว่าน่าจะถูกหักคอดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะโดยรูปการแล้วเรื่องฉาวโฉ่นักโทษชายทักษิณไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวคนที่แก้ปัญหาโดยตรงก็คือนายกรัฐมนตรีเซลแมนสแตนชินหรือไม่ก็ทวีสอดส่องแต่กลับโยนให้พรรครวมไทยสร้างชาติเฉยเลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลอาศัยพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเป็นเนติกรตอกย้ำความมั่นใจให้นักโทษเทวดาว่ารอดคุกอย่างแน่นอนมวลชนที่เคลื่อนไหวต่อต้านนักโทษเทวดาห้อง วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจอย่างแข็งขันที่สุดณเวลานี้คงต้องยกให้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นำโดยพิชิตชัยมงคล ว่าไปแล้วการเป็นผู้นำมวลชนในยุคนี้ไม่ค่อยได้รับไม่ค่อยจะมีใครรับบทนี้มากนักเพราะวันข้างหน้ามีคดีเป็นหางว่าวเสี่ยงติดคุกสูงมาก ฉะนั้นคนที่เสียสละออกมาเคลื่อนไหวถือว่าไม่ธรรมดามุมมองต่อพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคของพิชิตชัยมงคลน่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันเพราะตั้งข้อสังเกตว่าเป็นภารกิจเนติบริกรหรือไม่หากรู้ภารกิจของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคที่เข้ามาคุมกระทรวงยุติธรรมก็ให้ย้อนดูภารกิจของรองวิษณุเครืองามในยุครักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมภาย ปลายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์รองวิษณุพาทักษิณกลับไทย รองพีรพันธ์ก็คงจะพายิ่งลักษณ์กลับไทยเช่นกันรัฐบาลเศรษฐาจำเป็นจะต้องมีเนติบริกรมารับใช้ก็ยืมมือรองพีรพันธ์ดาวรุ่งฝ่ายพลเอกประยุทธ์มารับมือเผือกร้อน ตระกูลชินวัตรเสียเลยยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัว หนึ่ง พายิ่งลักษณ์กลับไทย สอง ให้พีรพันธ์ดาวรุ่งของพรรคตายแทนอีกทั้งรองพีรพันธ์มีมวลชนมาจากกกปสและแม้แต่ และแม่ยกพันธมิตรแม่ยกพลเอกประยุทธ์จำนวนหนึ่งซึ่งก็เป็นกันชนให้กับตระกูลชีวัตได้เป็นอย่างดี คปท.ไม่ได้ยึดตัวบุคคลเราเดินตามหลักการความถูกต้องไม่มีความหวั่นไหวครับหรือมุมมองของจตุพรพรหมพันธ์ที่คล้ายๆกันการให้คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคจากพรรครวมไทยสร้างชาติมาคุมงานกระทรวงยุติธรรมแทนคุณสมศักดิ์เทพสุทินจากเพื่อไทยโยกไปดูงานสาธารณสุขนั้นแสดงถึงต้องการที่จะแยกปัญหาของทักษิณชั้นสิบสี่ ไปให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติอธิบายแทนพรรคเพื่อไทย จะได้ผลดีและน่าเชื่อถือมากฝ่าส่วนเพื่อไทยก็ลอยตัวในปัญหาของทักษิณยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจต่อได้พร้อมกับคนมาใหม่คือยิ่งรักษณ์เมื่อได้นักกฎหมายมาอธิบายประชาชนย่อมทำให้คลายความอารมณ์ลงไปได้ ดังนั้นการเปลี่ยนหน้าที่ของรองนายกรัฐมนตรีจึงเป็นบริการบริหารอารมณ์ประชาชนไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างออกไปถ้าเป็นเช่นตาม ถ้าเป็นตามนี้ละครับช่วยนักโทษชายทักษิณไม่ให้กลับเข้าคุกอุ้มยิ่งรักษณ์กลับบ้าน ถ้าเกมการเมืองแบบไร้จิตสำนึกแบบนี้จะเสียหายไปถึงลุงตู่พรรครวมไทยสร้างชาติศูนย์พันในทางการเมืองครั้งถัดไปอย่างแน่นอนแฟนคลับหายหมดไม่มีใครเอาเมื่อนายกสั่งก็ต้องทำแต่พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคจะทำอะไรแค่ไหนอย่างไรและไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคจะนั่งแถลงข่าวเรื่องนักโทษชายทักษิณแทนทวีสอดไส้ เพราะที่ผ่านมาทางการเมืองมีความแตกต่างกันคนที่เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติคือคนที่ไม่เอาระบอบทักษิณจึงมีความเป็นไปได้น้อยมากที่พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคจะรับใช้นักโทษชายทักษิณเพราะเปลืองตัวโดยไม่ได้อะไรกลับคืน นี่จึงเป็นการใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีหักคอพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเพื่อลดความร้อนแรงความไม่พอใจที่นักโทษชายทักษิณไม่ยอมกลับคุกมากฝ่าสถานะของพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคจึงเป็นเพียงหนังหน้าไฟ ก็น่าจะเริ่มมีรอยร้าวในรัฐบาลเกิดขึ้นแม้จะยังไม่ถึงขั้นพรรครวมไทยสร้างชาติประกาศถอนยวงแต่จากเดิมที่มีมิได้กลมเกลียวกันมากนักก็มีรอยปริเพิ่ม ความเคลื่อนไหวของพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคล่าสุดเมื่อวันเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกหกไม่พูดถึงงานใหม่ที่นายกมอบหมายให้ดูแลเลย แต่โพสต์ในโซเชียลเรื่องของพลังงานลดค่าไฟลดดีเซลมาหลายเดือนแล้วและต่ออีกสี่เดือนสภาอุตสาหกรรมมีมาตรการในการลดราคาสินค้าให้กับประชาชนอย่างไรบ้างไม่เหมือนดูเหมือนไม่มีอะไรสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่เป็นตัวแทนของภาคอุตสาหกรรมเอกชนของประเทศไทย วัตถุประสงค์การตั้งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยขึ้นมาก็เพื่อประสานนโยบาย ภาครัฐกับเอกชนส่งเสริมการพัฒนาการประกอบอุตสาหกรรมรวมถึงการดูแลสมาชิกให้ปฏิบัติตามนโยบายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาสไม่ได้ถามสภาอุตสาหกรรมโดยตรงแต่ถามไปยังรัฐบาลฝั่งพรรคเพื่อไทยเสียมากฝ่าถามไปยังนายกรัฐมนตรี ถามไปยังกระทรวงพาณิชย์ที่มีรัฐมนตรีว่าการที่ชื่อภูมิธรรมเวชยชัยว่าดูแลระดับราคาสินค้าอุปโภคและบริโภคราคาพลังงานลดลงไปบ้างหรือเปล่าแม้ไม่ได้เป็นการเอาคืนอย่างชัดเจนแต่ก็มีความเคลื่อนไหวให้เห็นว่าไม่โอเคกับคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่ให้เป็นหนังหน้าไฟเพื่อประโยชน์ของนายใหญ่พรรคเพื่อไทยการออกคำสั่งในลักษณะนี้ไม่ใช่บุคลิกของนายเศรษฐาจึงเป็นเครื่องยืนยันว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยแทรกแซงพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ในอีกมุมหนึ่งนะครับย้ำนะครับว่าการวิเคราะห์ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการวิเคราะห์ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงใดๆทั้งสิ้นนะครับในการฟังก็ฟังแล้วนะครับต้องไปคิดและไปทบทวนเอ๊ะมันใช่หรือเปล่ามันยังไงหรือเปล่าอย่างที่บอกทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนครับว่าแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวนักวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในแวดวงหรือแม้กระทั่งยูทูบเบอร์หลายๆคนก็เอาเรื่องนี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเอาออกมาวิเคราะห์ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ อย่างที่ผมเคยย้ำและเคยพูดและก็เคยบอกเสมอว่าวันนี้นะครับเราชอบการวิเคราะห์ของใครก็ฟังเราไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังแค่นั้นเองมันเป็นสิทธิที่เราจะเลือกได้แต่จะไปบอกกับเขาว่าเฮ้ยเขาวิเคราะห์นะครับมาเข้าข้างคนนั้นเขาวิเคราะห์เข้าข้างคนนี้เขาวิเคราะห์แซะคนนั้นเขาวิเคราะห์เสร็จมันก็เรื่องของเขามันก็เรื่องของเขามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะทำได้เพราะมันเป็นช่องของเขามันเป็นสิ่งที่เขานำเสนอออกมาแต่คนฟังเนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของคนฟังคนฟังจะชอบหรือไม่ชอบมันก็เป็นสิทธิ์ของคนฟังแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เราก็ต้องอยู่ในในจุดที่มุมมุมของเรานะครับไม่สมควรจะก้าวล้ำหรือก้าวร่วงเข้าไปในพื้นที่ของคนอื่นเพราะสุดท้ายแล้วเราอาจจะถูกดำเนินคดีก็ได้วันนี้ผมย้ำเสมอว่านะครับทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในมุมมองทุกๆคนที่เขาออกมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เขารับผิดชอบนะครับในสิ่งที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขาไม่ต้องไปโกรธแทนเขาไม่ต้องไปเป็นห่วงเขาเพราะอะไรครับเพราะเขาทำนะครับมันอาจจะเป็นงานของเขาเป็นหน้าที่ของเขาหรือเป็นสิ่งที่เขาจะต้องทำอยู่แล้วอันเนี้ยมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วมันมีสิ่งที่คุ้มครองอยู่แล้วเราแค่คนฟังก็ฟังไปตามนั้นนะครับตามนั้นแค่นั้นเองนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่อะไรที่มันเกิดขึ้นหรือเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นจริงเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปเรื่อยอย่างที่บอกว่าหลายๆคนออกมานะครับตั้งคำถามออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาวิเคราะห์เนี่ยตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับวิเคราะห์ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในมุมมองของตัวเองนะครับแต่คนจะบอกว่าเฮ้ยให้วิเคราะห์ได้เป็นกลางให้วิเคราะห์เป็นเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เป็นไปไม่ได้หรอกครับคนเรานะครับเวลาที่วิเคราะห์อะไรเนี่ยก็ต้องเอาความรู้สึกของตัวเองในการวิเคราะห์อยู่แล้วในมุมของตัวเองซึ่งแน่นอนกับการวิเคราะห์ไปเป็นยังไงแน่นอนครับว่าการวิเคราะห์ถ้าเป็นผลบวกนะครับเป็นผลบวก กับใครคนนั้นก็ชอบเป็นผลลบก็ไม่ชอบเป็นเรื่องปกติก็เหมือนกับเราเองเวลาที่บางครั้งเวลาที่เราเข้าไปในช่องไหนแล้วเราไปฟังการวิเคราะห์ของเขาแล้วเรามีความรู้สึกมันไม่ตรงกับใจเรา มันไม่ตรงกับใจเราแล้วเราไม่ชอบเนี่ยถามว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาหรือเปล่า มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาหรือเปล่า แล้วเราไม่ชอบเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเราหรือเปล่าก็เป็นสิทธิ์ของเราแต่เราไม่ชอบก็เราก็ไม่สมควรจะไปยุ่งกับเขาใช่หรือเปล่า เราไม่ชอบเราก็ออกไปจากช่องเขาแต่วันนี้เราไม่ชอบนะครับว่าเขามีความคิดแบบนี้แล้วเรากำลังจะเอาความคิดของเราอะไปบอกกับเขาว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้ อันนั้นอะมันคืออะไร อันนั้นมันคืออะไร นะครับง่ายๆคือเผือกนั่นเองนะครับวันนี้ทางที่ดีที่สุดนะครับเมื่อเราเข้าไปในช่องไหนก็แล้วแต่แล้วเขาวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยเราไม่ชอบออกไปซะเราอย่าไปเผือกกับเขาจะดีที่สุดครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ